เนี่ยข้างล่าง
เพชรกุมพีขึ้นมา เทพเจริญสิทธิ์ขึ้นมาอีก
พอหนึ่งไกลกว่า
เทพเจริญสิทธิ์ขึ้นมา เทพเจริญสิทธิ์ขึ้นมา
ฝั่งนี้ฝั่งศาลเจ้าแม่นี่
เพชรกุมพีก็ขึ้นมาครับ เทพเจริญสิทธิ์ส่งมาอีก
มาถึงหน้าเรียนมาถึงโทรหากู
4 ใบ ขึ้นมาครับเทพเจริญสิทธิ์ขึ้นมา
เออนั่นแหละ
เทพเจริญสิทธิ์ขึ้นมาอีกเพชรกุมพีก็ขึ้นมาอีกนิดครับ เทพเจริญสิทธิ์ขึ้นมา นิ่งครับนิ่ง
บอกเขาว่าปล่อยไปแล้วเหรอเขาได้ยินเสียง
เขาได้ยินเสียงปืน ไปกับไม้เลยล่ะ ออกวิทยุอ่ะ
ไปแล้ว เทพเจริญสิทธิ์